ใช้อ่อนเยอะกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ
และพี่ดา
พี่ดานะคะ สาวสวยสองคนเหมือนเดิมค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ เพจคูโบต้านะคะ วันนี้เราอยู่กันที่คูโบต้าเจริญชัยสาขาชยางกูลนะคะ วันนี้เนาะเราก็มีโปรดีๆ ของเดือนมิถุนายน 64 มาแนะนำสู้กับโควิด
ใช
เพราะช่วง่นี้สถานการณ์โควิดเราก็น่าเป็นห่วงอยู่เนาะแต่เกษตรกรเราก็มี ทางช่วยไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นผลักดันต่างๆนะคะ วันนี้โอก็จะมาเสนอโปรโมชั่นนะคะสำหรับรถแทรกเตอร์ ก็ยังเหมือนเดิมเนาะสำหรับ ค่ะใครที่เป็นลูกค้าเก่านะคะสิทธิ์ ส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุด 2 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ แต่จะต้องเป็นลูกค้าเก่านะคะ
ใช่ลูกค้าเก่าเกรด
แต่ลูกค้าใหม่ ค่ะลูกค้าเก่าเกตแต่ลูกค้าใหม่ก็ต้องไม่เป็นห่วงนะคะ เพราะเราก็ยังมีตัวช่วยคือรถไถนาเดินตามของเรานะคะ รถไถนาเดินตามคูโบต้านะคะ ถ้าใครมีและจะมาเช่าซื้อ รถแทรกเตอร์ของเราก็รับส่วนลดดอกเบี้ยไปเลย 0.5% และผ่อนชำระสูงสุดได้ถึง 7 ปีกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถ ไถนาเดินตามนะคะ ส่วนลูกค้าเกรดนะคะพี่ดาเกรด A เกรด A พาหรือเกรด B ผ่อนชำระสูงสุดได้ถึง 8 ปีหรือ 96 งวด
โอ
นะคะ
้
ถือว่าเป็นการขยายระยะเวลานะคะให้กับพี่น้องเกษตรกรเนาะเพราะว่า
ค่ะ
ปกติเราได้แค่ 6 ปี แต่ตัวนี้เราก็คือเนาะช่วยเหลือทางเกษตรกรยืดระยะเวลาการผ่อนชำระให้ได้นานที่สุด
ให้นานขึ้น
เราก็เห็นใจเกษตรกรเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเกษตรกรเรารวยอยู่แล้ว <laughs> นี่นะคะ
เราปล่อยเข้าได้เยอะอยู่แล้วเอาวันนี้เราจะมาแนะนำ
เรามาแนะนำค่ะตัวนี้ค่ะตระกูล M ค่ะ MU นะคะเป็นตระกูล MU49 ซึ่งผลิตมาพร้อมกัน สองรุ่น MU49 กับ MU57 นะคะที่ ติดมากับรถเลยจะเป็นตัวท่อพิเศษท่อ
พิเศษ
เพราะว่ารุ่น L เราจะไม่มีนะคะสำหรับท่อตัวนี้ถ้าใครซื้อเป็นรุ่น MU ก็ไม่ต้องสั่งซื้อเพิ่มเติมทางร้านก็จะติดเข้าไปให้นะคะ แล้วก็จะเป็น
พร้อม
ตัวถ่วงค่ะ เวทถ่วงข้างในนะ
เวทของล้อ อันนี้เขาเรียกเวทเวทของล้อ
ค่ะใช่ เวทถ่วงล้อข้างในนะคะ เพราะรถคันนี้เนาะลักษณะการใช้งานทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นการเปิดไร่เปิดสวน ลักษณะการดันดินจะมากกว่าใช่ค่ะ
งานดัน งานรับเหมา
รับเหมาดันดิน ตามการก่อสร้างเนาะ
ค่ะ
ส่วนมากเกษตรกรก็จะนิยมเป็นรุ่น L ส่วนผู้รับเหมาก็จะเป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้น
ใช
นะคะ
่
มาเรามาดูรอบๆคันกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็น ความสวยค่ะ เย็นโฉมเย็นโฉม ดูก่อนเลย <laughs> ก็จะเป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่ารถคูโบต้าของเรามีหลายรุ่นให้ท่านเลือก แต่จะขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานประเภทการใช้งานมากกว่านะคะ เพราะว่าเราจะมีทั้ง งานนานะคะ งานไร่งานสวน งานรับเหมาก่อสร้างอะไรเราก็จะมีหมดนะคะ
มีได้ทั้งงานไร่งานนา
ใช่ค่ะ ได้หมด เพราะว่าเราก็ผลิตขึ้นมาเพื่อตอบสนองทุกๆส่วน <laughs> ให้ หารายได้ให้ได้หลายๆหน้าเนาะ ดู จะมี กันชนหน้าให้ สำหรับไอ้กันพวกไม้ทิ่มแทงเข้ามาโดนตาไฟหรือขอบด้านข้างนะคะ
โปรโมชั่นโปรโมชั่น
หรือใคร ดาวเนาะถ้าเป็นตัวนี้นะคะดาวหลักหมื่นค่ะ หลักหมื่น ก็มีทางร้านช่วยลูกค้าถือเงินมาด้วยเล็กน้อย หลักหมื่นค่ะต่อถ้าใครสนใจก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดโทรติดต่อเข้ามาเพราะเราก็จะมี ข้อมูลทางเพจ ค่ะข้อมูลทางเพจเบอร์โทรศัพท์ให้ลูกค้าติดต่อเข้ามาสอบถามเนาะหรือ ใครมีรถเก่าอยากตี turn มาเป็นรถใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่น 36 47 45 หรือรถเกี่ยวมาเป็นรถแทรกเตอร์ก็ได้นะคะได้โปรโมชั่นพิเศษ ช่วยเข้าไปถึง 20,000 บาทนอกจาก
พิเศษขึ้นมาอีก
พิเศษค่ะ <laughs> พิเศษจากโปรโมชั่นปกตินะคะสำหรับลูกค้าเก่าเนาะเพราะว่าจะต้องแจ้งไว้ก่อนว่าลูกค้าเก่าก็ได้สิทธิพิเศษมากมายเนาะแต่ลูกค้าใหม่ก็ไม่ต้องน้อยใจเราก็มีการช่วยสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น ส่วนลดดอกเบี้ย เงินดาวช่วยนะคะเยอะแยะมากมายนะคะเพราะว่าโปรโมชั่นเรามีให้ลูกค้า หลายทางเลือกแต่อยากให้เข้ามาสอบถามเนาะเข้ามาสอบถาม inbox หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้พี่ดานะคะ พาขับดูสัก10
ค่ะ
รอบไหวไหมคะ
ไว้
<laughs> ค่ะเดี๋ยวจะให้พี่ดาพาขับรถรุ่น MU 4902 ของเรานะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะลักษณะการใช้งานการขับการขี่เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เนาะสัมภาษณ์พี่ดากันเนาะว่าขับเป็นยังไงขับเบาะนุ่มไหมระบบเกียร์ระบบคลัตช์นะคะ
ค่ะ
ช่วยแนะนำด้วย
ค่ะ เครื่องนิ่มมากค่ะ ขับง่าย รถไถนารถไถของเราเนาะรถแทรกเตอร์ของเราทุกรุ่นจะขับง่ายนะคะ ก็คือแค่เหยียบคลัตช์สตาร์ทคล้ายๆรถยนต์เลยค่ะ ถ้าใครขับรถยนต์ได้ก็คือขับรถไถนาได้แทรกเตอร์ได้นะคะ
ค่ะระบบเกียร์เป็นยังไงบ้างคะพี่ดา
ระบบเกียร์เนาะ ก็เป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังอยู่บ่
9คูณน่าจะเป็น9คูณ3
ลืมเกียร์
ลืมเกียร์ครับรุ่นนี้ไม่ค่อยได้ใช้8คูณ8
อ๋อเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะเนาะพี่ดาเนาะถ้าใคร ถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนาะก็สามารถ inbox เข้ามานะคะ เพราะว่าเราเน้นย้ำให้ลูกค้ามีความเข้าใจก่อนการสั่งซื้อมากกว่าเนาะเพราะว่ารถของเราจะมีหลายรุ่นตามที่โอแจ้งไว้เบื้องต้นเนาะระบบการทำงานต่างๆ ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะเคยมีรถรุ่น L อยากมาซื้อรุ่น M ระบบการทำงานอาจจะแตกต่างนะคะ แต่แตกต่างไม่เยอะนะคะ เราก็ต้องมาดูนะคะ หรือถ้าใครยังไม่เข้าใจแต่ได้สั่งซื้อรถไปแล้ว แล้วก็มีการแนะนำส่งมอบหน้างานให้ของเรานะคะ ให้ไม่ว่าจะเป็นช่างนะคะค่ะ ช่างแล้วก็ส่วนขนส่งของเราก็จะลงหน้างานเพื่อไปสอนให้เราขับจนเป็นกันเลยทีเดียวนะคะ จนหารายได้เข้ามาให้ครอบครัวเราได้เยอะๆนะคะ
ใช้งานเก่งเลยแหละ
ใช่ค่ะ
ฝากโปรโมชั่น
ฝากโปรโมชั่นนะคะ สำหรับเดือนมิถุนายนนะคะ ตัวนี้สามารถดาวน์ต่ำได้ 10% นะคะ ถือเงินมาหลักหมื่นเหมือนกัน รถทุกรุ่นถือเงินมาหลักหมื่นค่ะ <laughs> แต่ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ก็จะมีการ ดาวน์ที่แตกต่างกันขึ้นไปนะคะ แต่ถ้ายังไงก็เน้นย้ำเหมือนเดิมว่า จะต้อง inbox สอบถามหรือโทรศัพท์เข้ามาหาที่ปรึกษาการขายของเรา เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ นี่ค่ะเรา ฤดูต่อไปเนาะจะเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะ เราก็จะมีรถสต็อกไว้รอนะคะ รอไว้เลยค่ะ ตั้งแต่ทางโน้นค่ะ เห็นไหม นู้นค่ะ จนสุดทางโน้นค่ะ แล้วอยู่ในส่วนโกดังเราก็เก็บสต็อกไว้เพื่อรอฤดูการเก็บเกี่ยวของลูกค้าที่สนใจ รถเกี่ยวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กจนถึงรุ่นพี่ใหญ่ของเราก็คือ105ไม่ว่าจะเป็นอุ้มหรือรองกระสอบนะคะ ส่วนโปรโมชั่น ขอเก็บไว้ก่อน หากใครอยากสอบถามเพิ่มเติม ก็ inbox เข้ามาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ หรือใครที่สะดวกเดินทางเข้ามาก็เข้ามาดูรถก่อน มาปรึกษาก่อน ศึกษารายละเอียดก่อนว่าการวางดาวน์เท่าไหร่ เงินช่วยดาวน์เท่าไหร่ แล้วก็การผ่อนชำระจะอยู่เท่าไหร่ได้กี่ปีเนาะก็แนะนำให้เข้ามาสอบถามด้วยนะคะ มาดูด้วย โอเค แล้วก็ของเราจะมีการไลฟ์สดเนาะพี่ดาเนาะวันเสาร์หน้าก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ เสาร์หน้าเวลา
เวลาก็จะประมาณเวลาเดิมค่ะประมาณ
เดิม ฝากติดตามด้วย
นี้ประมาณ 10 โมงขึ้นไป ไม่ถึงเที่ยงเนาะเราก็จะจบไลฟ์สดนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยว่า ใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ inbox โทรศัพท์เข้ามา แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เพจคูโบต้าสาขาเลี่ยงเมืองของเราด้วยนะคะ ก็ ขอจบ การไลฟ์สดเพียงเท่านี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โมโหว่าเหลือสักนาที